ピカチュウ。ピカチュウ。ベカベカベカ。
อะแฮมทุกคนครับ ก่อนที่จะเริ่มรับชมความสนุก ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ รบกวนด้วยครับ เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ที่มาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือ เกม Pokemon Unite นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ผมแบบ เห็นกระแสแบบใน TikTok ในอะไรนะแบบเยอะมาก โอเคเราก็เลยแบบ โหลดมาลองบ้างนะครับว่าแบบมันจะสนุกขนาดไหนนะโอเคก็สำหรับภายในเกมนี้นะครับผมนี่เรามาดูหน้าตัวละครกันก่อนเลย นี่มีไอ้นี่ด้วยนะครับ มีระบบแต่งตัวนะแบบนี่ดูดิ แบบเราสามารถแต่งตัวละครได้นะครับนี่ดูดิผมใส่ชุดนี้ก็ได้นะครับผมดูดิโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะ แบบ โคตรเท่นะแบบ มีแบบระบบแต่งตัวละครด้วยนะครับผมอ๋อ ก็แต่ก็ แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญนะครับผมนะแต่ที่สำคัญนะครับ เกมนี้นะครับมีแบบที่จากที่ผมได้ไปลองเล่นนะแบบ จะเป็นเกมแนวแบบ MOBA นะครับผสมแบบเกมบาสเกตบอลนิดๆนะ โอเคแล้วก็ จะมีแบบโหมดเขาเรียกอะไรนะ แบบวิวัฒนาการแบบ ได้เห็น คุณผู้ชมเห็นแบบ ภายในหนังอ่ะ โปเกมอนมันสามารถวิวัฒนาการได้ใช่ไหมล่ะ ในเกมนี้นะครับผมโปเกมอนบางตัวนะสามารถวิวัฒนาการได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบ เท่มากเลยนะครับผมนะผมคิด ก็ เรามาดูกันที่ร้านค้านี่ผมแบบเพิ่งโหลดมาเลยนะ นี่มีแบบ ตัวละโปเกมอนนะครับผมว่าแบบแบบให้สุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ป่าวะ โอเคครับผมก็ เราจะมาดู ภายในตัวเกมกันดีกว่านะครับผมว่า มันจะเป็นแบบระบบยังไงนะครับผมนะแบบผมพูดแบบพร่ำมาเยอะแล้วนะโอเค เราแบบมาดูภาพจริงกันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแบบ5 ต่อ 5นะครับผมนะ โอเคเรากดแบบเริ่มเกมไปแบบไม่ให้เสียเวลาไปเลยนะครับผมนะโอเค เจอห้องแบบ โคตรไวนะครับผมนะ คือผมต้องบอกก่อนเลยนะว่า ผมเพิ่งโหลดนะแบบยังไม่รู้ว่าแบบเล่นยังไงนะโอเค ก็ นี่ครับผมหลังจากที่กดเข้าห้องมาที่เรียบร้อยจะเป็นแบบหน้าเลือกตัวละครนะ นี่ปิกาจูนะครับผมไอ้นี่ ปิกาจูนี่ก็เป็นจะเขาเรียกอะไรนะ ตอนเราเริ่มเกมเราสร้างเกมอะใช่ปะเขาจะให้เราเลือกตัวละครนะผมก็เลือกตัวนี้มาเลยนะครับผมนะ เพื่อความเท่นะ นี่ไอตัวนี้นะครับผมนะ ถ้าใครได้ดูแบบเขาเรียกอะไรนะ teaser เปิดตัวเกมอะที่เป็นวิดีโอไอตัวนี้แบบค่อนข้างโหดเลยนะแต่แบบผมก็ยังไม่เคยลองดูนะโอเคสำหรับมันเกมนี้ผมก็น่าจะแบบ เล่นตัวอะไรดีเอ้ยตัวนี้กล้ามปูว่ะ แต่ผมอยากเล่นตัวนี้ว่ะแบบโคตรเท่โคตรจะเท่นะ มีแบบ ตามวิดีโอนะเขามันเรืองแสงได้เนาะแล้วแบบตัวมันโคตรใหญ่เลยนะครับผมนะโอเคเราจะมาดูภายในเกมนะ ดูดิ ดูฝั่งฮีโร่เขานะครับผมโอ้โหมีตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยเราสามารถกดไอ้นี่ได้ด้วยนะ ดูแบบตัวละครแบบตัวละครฝั่งเขานะดูดิใครสายแฟชั่นเราก็สามารถดูได้นะโคตรเท่เลย มาครับผมก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยโอเค เกมใน10 นาทีเหรอเราเริ่มเกมมาเราก็ต้องรีบไปฟาร์ม creep ป่าก่อนเลยนะครับผมนี่ไอตัวนี้มันได้2 creep นะเราไม่ฟาร์มนะครับผม จะมาฟาร์มตัวนี้ เฮ้ยไม่มีอ่ะ ผมเป็นคลิปป่ามันอยู่ตรงนี้นะ ตอนผมเล่นเกมเมื่อกี้ มันที่แบบโอ้นี่ไงนี่ไงอ๋อมันจะเกิดกี่วิวะเนี่ย43มั้งเมื่อกี้ประมาณ20กว่าวินะอุ้ยเท่เลย skill skill เป็นการข่วนนะครับผมนะ ตบไป แล้วก็ตบไป ตี ตีนี่สังเกตดูนะครับผม เราจะได้ลูกบอลนะครับเวลาฆ่า monster ได้เห็นปะนี่เห็นเลข3แบบ อยู่บนหัวปูตัวนี้ปะ เนี่ยเราเวลาเขาได้ปุ๊บมันจะเป็นลูกบอลใช่ปะคือแล้วแบบทีนี้เราเอาไป shoot นะ ไป shoot ฝั่งเขาแต่ตอนนี้ผมฆ่าก่อนเลยตัวนี้มาคนเดียวร้อยเต่าน้อยเต่าน้อยยังไม่ใหญ่นะยังไม่โตเต็มที่นี่เราลัดช็อตไปเลย first blood นะเฮ้ยมีข้างบนเพื่อนเราโดน ต้องมาช่วยเพื่อนแบบอุ้ยบอลตัน นี่ ตะปบ มาดิผมไม่กลัวนะ1-1มึงไม่สู้มาหมู่ผมสู้ตายอุ้ยดูดิเวลาแบบ เลื่อนเขาเรียกอะไรนะเลื่อนเลเวลนั้นดูดิ มันให้เราเลือก skill ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะเลือกอะไรวะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเหมือนกันตัวนี้ skill 1กับ skill 2เขาบอกให้เลือก skill ล่างเราก็เลือกล่างไปเลยนะครับ เรามาลองใช้จุ๊บว้าโคตรเท่เลยเป็นการโดดแบบเฉียงๆไปนะ ตบปกทีนึง อุ้ยเฮ้ยใช้ได้2ครั้งว่ะ อุ้ย โหดนะเนี่ยนี่แบบดูนะผมได้27บอลแล้วนะครับผมจะไปชูดลงห่วงนะแต่ว่าข้างล่างเราโดนนักหลักเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยปูลงน้ำไปนะเพื่อนมาตีผมทำไมวะเนี่ย ฟาร์มไปตามทางก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่30จำแล้วว่ะ สามารถเก็บได้30นะแต่แบบบางเกมผมก็เก็บได้สูงสุดกว่านั้นนะนี่เราแอบมาเลยเราแอบมาเลยเขามัวฟาร์มอยู่แล้วก็กดค้างนะครับใส่ลูกบอลแล้วก็จะเป็นการ slam dunk ไปหนึ่งทีดูดีโคตรเท่เลยไอตัวนี้ใกล้ตายไม่กลับบ้าน มันต้องโดนสั่งสอนว่ะคือ อุ้ยมีการเลือกไอ้นี่ด้วยผมไม่รู้นี่เวลาเราฆ่า ฝั่งเขาเสร็จนะเราจะได้ลูกบอลที่เขาเก็บมานะครับผม ตบผมไม่รู้จะอัพอะไรวะ ก็ให้บอกเขาอัพไปเลยเขาบอกเราอัพ skill นี้เราก็ต้องอัพตามเขานะเราอย่าไปฝืนกฎธรรมชาตินะครับผมนะ อุ้ยจุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมแตกปะเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ตีโคตรโหดเลยโอ้โหผมขอโทษว่ะเพื่อน ผมจะไม่ยุ่งกับไอ้ตัวหมัดแล้วนะแม่งตีโคตรแรงเลยนะครับผม โอ้โห ผมอยากรู้ว่าตัวนี้เราวิวัฒนาการได้หรือเปล่าวะเนี่ย ผมเลือกมาแต่เนี้ย ตบปกไปหนึ่งทีแต่แบบ หน้า teaser มันตัวโคตรใหญ่เลยแต่ทำไมตัวโคตรเด็กเลยวะเนี่ย อยากรู้ว่าฟาร์มป่ากับฟาร์ม อะไรนะ ฟาร์มป่ากับฟาร์ม creep นะอะไรจะได้เยอะกว่ากันนะครับผม creep lane อ่ะ ปูเรามาตกปูดีกว่า อุ้ยตีโคตรแรงตีขี้นะ สงสัยตัวนี้สายขี้เราได้ ulti แล้วนะครับผมนะ เรายิงลำแสงไปหนึ่งทีโอ้ skill 2โคตรกากเลยนะครับ ตัวนี้โหดจังอะ ulti ผมทำไม ชุบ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 โอ้โหโคตรเท่เลยนี่มันมูหลาดชัดๆเลยนะครับผมนะ นี่ผมรู้แล้วว่ะตัวนี้มูหลาดว่ะจริง ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยตัวนี้ได้20แต้มเลยนี่หว่า ไอ้ อ๋อมันเป็นอะไรวะน่ะ อ๋ออุ้ยไอ้นี่มัน20บอลคืออะไรวะ เราไปสแลมดังดีกว่าเรา20ลูกเลยวะ มันคืออะไรวะเนี่ย นี่โคตรอะไรวะผมไม่รู้อ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะผมฟาร์มปูไปก่อน ผมไม่ฟาร์มดีกว่ามันไม่สนุกว่ะเราต้องไปบวกดีกว่า เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วว่ะเพื่อน เรานายรับตีนเฮ้ยไอ้นี่20กว่าลูกเลย เฮ้ยผมตีโคตรแรงเลยว่ะมาดิครับผมไม่เคยกลัว29ลูกนี่เห็นปะเห็นบนชื่อเขาปะ เขามี29ลูกเลยนะโอ้โหไม่ตายโอ้อะไรกันครับเนี่ย ทำไมผมโคตรสโลว์เลยวะ ผมโดนอะไรวะเนี่ย นี่สแลมดังไปหนึ่งทีโอ้โหมีคนโดนตันว่ะ อุ้ยผมหนีก่อนดีกว่าวะ เขาแปลงร่างมาแล้วว่ะ ผมไม่เคยกลัวนะเขาแปลงร่างมาก็ได้ผมไปก่อนละ ถอยไปหาเพื่อนนะแล้วแบบ อุ้ยตีโคตรแรงเลยโอ้โห เต่าเอ้าเต่าวิวัฒนาการนี่ว่ะ โคตรเท่เลยดูดิจากเต่าต้นเกมแบบเป็นเต่ากากๆนะเป็นเต่าแบบเต่าน้อยเต่าเล็กเต่าน้อยนะ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วนะ เมื่อไหร่ผมจะวิวัฒนาการวะ อุ้ยผมไม่มีเลือดวะ ไม่ได้นะเกมนี้จะแพ้ไม่ได้นะเหลือเวลาอีก4นาทีแล้วต้องแบบ ต้องรีบนะครับผมนะ อุ้ยอันนี้เหรอ โดดอันติไปดิชุบชุบชุบโมหลานรู้จักโมหลานเปล่าวะเพื่อนฮึบฮึบฮึบนี่ดูดิดูดิดูแตกไปเลย ผมรู้แล้วว่ะตัวนี้มันโคตรมันรู้เล่นไงวะ skill 1 skill 2มันตีขี้ว่ะตัวนี้ตีขี้นะ เหมือนจะ skill 2จะ reset cooldown เปล่าวะ นี่อันนี้คือลูกบอลที่แบบ ถ้าเวลาฮีโร่เขาตายนะครับมันจะตก แล้วก็มาเก็บนะ โอ้ยเก็บไม่ได้แล้วชุดเต็มแล้วว่ะเราต้องไปสแลมดังว่ะสแลมดังนะ ผมมาแล้ว เฮ้ยชุบ โคตรเยอะโคตรหนักนะ ดังไปหนึ่งทีโคตรเท่เลยดังแบบแป้นหักไปดิ อุ้ยบนเราแบบโคตรโดนแบบโคตรหนักเลยนะ เราจะปล่อยให้เขาแบบ มาดังแต้มเราไม่ได้นะดูดิเขาดังรัวๆเลย40แต้ม โอ้โห อุ้ยตีโคตรแรงเลยโอ้ระหว่างตัว skill ตัวนี้มัน skill ไง ชึบชึบ ชึบชึบโอ้โหโคตรเท่มาดิครับผมไม่เคยกลัวใครว่ะ มันดูแต้มไม่ได้มันดูไงวะแต้มรวม ไม่ได้นะอันนี้ดู score kill นะกดออกไงวะ เฮ้ยฮัลโหลอ๋อนี่ไงเจอละ เฮ้ยชึบชึบ โอ้ skill 2เหมือนจะเป็น stack ว่ะ เนี่ยเห็นปะ ชึบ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  อู้ไป1,000ขี้ไป1,000หลบกันแล้วหลบตรงนี้มามัน ulti มาว่ะ เฮ้ยผม เคยเล่นนะตัวนั้นน่ะ ก็เคยเล่นเหมือนกันนะตัวนั้นน่ะมัน ulti นะ ตอนนี้ผมมาแล้วว่า อยากรู้ว่าตัวผมจะวิวัฒนาการเวลไหนวะเนี่ย เราต้องรีบทำแต้มป่ะ แต้มใหญ่ไอ้บ้านใหญ่ว่ะ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ ชุบ ดังไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Final stretch! You're on fire!
อุ้ย นี่ไงโอ้ดูแล้วว่ะ นี่ skill 2มันเป็น stack ว่ะ โอ้โหโคตรผิวเลยว่ะมูหลาดรู้จักมูหลาดปะ นี่นะ skill 2จะเป็น stack 3 stack นะครับผมนะแล้วก็ตะปบไป1ตะปบไป2อีกทีนึงอีกทีนึง โอ้โห นี่ดูดิโอ้โหโคตรโหดโคตรเท่ผมรู้แล้วว่ะ นี่จะเป็นบอสเฮ้ยบอสว่ะ นี่บอสตัวนี้จะได้แต้มโคตรเยอะเลยนะ แต่ตอนนี้เวลามันใกล้หมดแล้วว่ะเราต้องแบบ ไปดังซะหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยแต้มใครวะเนี่ย ไปมาทำแต้มตกตรงนี้อุ้ยไอ้นั่น50แต้มไอ้เต่าขนอง เต่าขนอง50แต้มเลย ผมไม่ให้ไปว่ะ ดูดิดูดิมันแต้มตันแล้วนี่ว่ะ ปึ๊บ stack เป็นไงล่ะ เก็บแต้มไว้เก็บแต้มไว้ฮะ อุ้ยเหลือ50วิผมว่าผมไปนี่ดีกว่า ต้องรีบไปดังนะ เดี๋ยวเวลาจะหมดเราแบบทำแต้มไม่ได้นะ เราจะแพ้ไม่ได้ว่าเกมนี้ เราก็ต้องดังไป เร็วๆหน่อยเพื่อน ทำเวลา100แต้มไปเลย เก็บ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 เร็ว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 เหลือ28วิ เราต้องรีบทำแล้วนี่หว่า ทีนึงโอ้โหชิว่ะ10วิ10วิ10วิสุดท้าย15แต้มก็เอา เอาเนี่ย ชุบ มาดิครับผมไม่เคยกลัวนายนะ หมดเวลา โอ้เรียบร้อย มาดูกันว่าเราจะแต้มเท่าไหร่นะ ขอชนะเถอะ เรียบร้อย เอาว่ะ MVP นะครับผมดูดิ เราทำลูกบอลไปเท่าไหร่วะ356แต้มนะ เราฆ่าไป10ตัวนะครับผมแล้วก็แอสซิสต์ไป3โคตรโหดเลยแต่ตัวนี้มันไม่มีวิวัฒนาการให้ดูนะครับ สงสัยเราต้องไปแบบหาข้อมูลมาอีกสักหน่อยนะว่าแบบตัวไหนโหดบ้างนะครับผมโอเคมีอะไรอีกบ้างวะเนี่ย อ๋อไม่มีนะ โอเคน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับ รูปแบบการเล่นเกมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม แบบ ผมก็ว่าสนุกอยู่นะแบบแบบได้ฆ่ากันอะไรดีนะแล้วแบบดังแต้มแบบสมมุติเรากำลังดังอยู่ใช่ไหม แบบเก็บลูกแก้วมาเยอะๆใช่ปะล่ะมันใช้เวลานานแล้วแบบถ้าเวลาเราโดน ขัดโดนตีอะไรเนี่ย มันจะแคนเซิลนะทำให้เราไม่สามารถ ชูตแต้มได้นะครับผมนะ ก็แบบ น่าตอนนี้เกมเพิ่งเปิดนะแบบคนก็ยังแบบอาจจะไม่รู้ว่าแบบ รูปแบบของเกมนะมันแบบจับท่ายังไงเห็นไหมโอเคสำหรับ วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวผมจะ ต้องไปปั้นซะหน่อยวะตอนนี้ ROV ก็ กำลังจะรีแรงนะอีก2วันก็ ผมน่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะ RV น่าจะมาแบบจับเกมนี้แล้วนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ฝากกดติดตามนะครับผมนะกดไลค์ให้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ